ตอนนี้ก็มองไกลๆก็เห็นภูตะเภานะครับ อยู่ด้านนู้นนะครับ ทางทิศตะวันออกของ หนองน้ำผักปังนะครับ อยู่กลางน้ำก็มีน้ำพุสวยงามนะครับ นี่เป็นซุ้มไฟที่สวยงามอีก ที่หนึ่งนะครับ สามารถมาท่องเที่ยวแล้วก็มาเดินชมออกกำลังกายกันได้นะครับสำหรับหนองผักปังวันนี้ น้ำพุนะครับ น้ำพุหนองผักปัง ผุดเป็นสีต่างๆขึ้นมาดูสวยงามมากเลยทีเดียวครับตอนค่ำคืน ครับอีกมุมหนึ่งของหนองผักปังนั่นเองนะครับ มีทุกมุมนะครับสำหรับ สถานที่นะครับประดับประดาด้วยแสงไฟ กันหลายสถานที่เลยทีเดียวอยู่ตอนนี้อยู่กลางน้ำก็ มีน้ำพุนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ อยู่ฝั่ง กลางน้ำเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้